หวัดดีครับหวัดดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะขอรีวิวโคกหนองนาไร่นาสวนผสม พร้อมกับ คันนาทองคำเราปลูกทุเรียนไว้บนคันนานะครับ วันนี้วันหยุดผมได้กลับบ้านเลยมา ซ่อมทุเรียน ปลูกเพิ่ม ตามมาครับตามมาครับทุเรียนภูเขาไฟพิกัดบ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่เป็นที่ราบทุ่งนาเรายกคันนาขึ้นมาเพื่อปลูกทุเรียนภูเขาไฟแปลงนี้ติดไว้ทั้งหมด10 ไร่ แบ่งทำนา ขุดคลองไส้ไก่ ขุดสระน้ำ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ตามรอยพระราชาตามมาครับตามมาครับผมจะขอรีวิวนะครับ เป็นพื้นที่รองรับวัยเกษียณอีก3 ปีข้างหน้า เตรียมไว้ครับพี่น้อง เกษียณมาจะได้มีอะไรทำแบบสนุกสนุกไม่เครียดไม่เหงาไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ แบบทำไปปรับไป รูปแบบ ไร่นาสวนผสม พร้อมกับเสียงแคน สายอุบล แบบสนุกสนุก ฟังแล้ว ลื่นหูนะครับพี่น้อง วิถีบ้านบ้าน อีสานใต้ ตามมาครับตามมาครับ